พร้อมครับ สวัสดีครับพวกคุณกำลังฟัง
สวัสดีครับพวกเรา
juke box radio กับพวกเรานะครับ Tabasco ครับผมแชมป์นักร้องนำครับ
ครับ โก้นะครับ ผมบอมเบสครับ
วันนี้ก็เอาซิงเกิลใหม่มาฝากนะครับ ซิงเกิลเพลงนี้มีชื่อว่า
เขาดาวนะฮะ
ครับ ซึ่งเป็นซิงเกิลสุดท้ายนะฮะ ซิงเกิลที่ ห้า ในอัลบั้ม หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ ใครที่เอ่ออาจจะยังไม่รู้นะฮะ เพลงนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
ฮะเป็นสิงห์สควีดแอนิมอลนะครับ
ครับ ก็เพลงนี้นะฮะ เป็นเพลงที่พูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนสองคนที่อดทนอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ได้รักกันแล้ว
ฮะ
เนื้อหามันจะตลกร้ายและก็เศร้ามาก ผมว่าลองชมกันได้นะฮะ ลองติดตามฟังกันได้ที่ Juke Box Radio นะฮะหรือติดตามพวกเราได้ที่
จูดบอกเรดิโอนะฮะ อ่า Facebook slash Tabasco Band นะฮะหรือ Tabas และ Twitter อะไรนะฮะ
อ่า Tabas at Tabasco Official นะฮะก็ติดตามกันได้นะฮะขอบคุณครับ
อ่าฮะ ครับ
อ่ะคำถามช่วง Ask Me Please สี่อาทิตย์สี่คนคนละยี่สิบคำถาม เราถามสลับกันนะฮะ
เออ
ตอนนี้คุณชอบทานเมนูอะไรเป็นเมนูพิเศษมากที่สุดเพราะอะไรคุณบอม
เมนูพิเศษตอนนี้ก็ชอบกินชิบูย่าชาบูนะฮะ
เป็นไงที่ไหน
ตรงพระรามเก้าฮะเพราะ
อร่อยมาก
ชาบูเขาเฉยๆแต่ซูชิเขาเด็ดมากฮะ
ซูชิสรุปว่าเขาขายชาบูเขาขายซูชิ
ฮะ ขายชาบูแต่ซูชิเขาเด็ดมากฮะต้องลองไปกินดูนะฮะอ่าถ้าให้เลือกระหว่างจีบเองเดี๋ยวให้เขามาจีบเพราะ
เออ ให้เลือกระหว่างจีบเองหรือเขามาจีบ ผมว่าจีบเองมันก็มันก็ดูแบบตื่นเต้นดีนะ แต่บางทีถ้าให้เขามาจีบก็สบายดีเพราะฉะนั้นคิดว่าแบบจีบเองดีกว่า
เออหล่อไง <laughs> จีบเองเนี่ยนะ
อืมจีบเองดีกว่า เพราะบางทีคนที่เข้ามาจีบอาจจะไม่ใช่คนที่เราชอบ
ใช่ ใช่ไม่ work
นะ คำถามต่อไปนะฮะ สถานที่ที่เป็นที่ที่คุณพาผู้หญิงไปเดทครั้งแรกคือที่ไหน
ขอนึกก่อนนะฮะอาจจะเป็นฟาร์มจระเข้ก็ได้นะ <laughs>
<laughs> ฟาร์มจระเข้ คุณไปทำอะไรที่ฟาร์มจระเข้
เออไปกับมือกีตาร์ด้วย
ไปมามือกีตาร์อืม
<laughs> นั่น
แล้วไปทำอะไรฟาร์มจระเข้
ไปดูจระเข้ครับ
ไปดูจระเข้แล้วผลตอบรับเป็นไงได้เป็นแฟนไหมครับ
<laughs> ก็เรียบร้อยดีครับ
อืม
เพลงที่ฟังตอนอกหักคืออะไรครับคุณแชมป์
เพลงที่ฟังตอนอกหักเพลงนี้นะฮะอ๋อผมชอบนี่เลย Love is a Laser Quest ของ Arctic Monkey ชุดใหม่นะฮะ
เออ
เนื้อเพลงเศร้าแล้วก็ dark มาก อยากให้ลองไปฟังกันดูนะฮะ
ถามตอบด้วยกันแรกคำถามนี้แมนยูกับเชลซีเลือกอะไรฮะ
อ๋อแมนยูอยู่แล้ว
ไม่น่าถามนะครับต้องเชลแมนยูอยู่แล้ว
เด็กผีแหมเชลซี ทีมอ่อนๆนะนะ
ฮะ
อ่ะย้อนกลับไปสมัยเรียนช่วงปิดเทอมมักจะทำกิจกรรมอะไร
ปิดเทอมฮะดีดลูกแก้วฮะ
จิกลูกแก้ว
<laughs> นี่ทำอะไรดี
คุณผมจำได้ว่าคุณไปจับด้วงมา แล้วคุณเอามาเลี้ยงกับผมอะ
จำจำได้อยู่ฮะ
จำได้เอามาเลี้ยง
เล่นเล่นอะไรนะ
กินแอปเปิลอะ
บู
เด็กๆเลยอะป
บูซูนะ
ปสี่อะเออเล่นไฟ
เล่นไฟ
<laughs> ผมไม่ เอ่อตอนนี้เพลงประจำตัวคือเพลงอะไร ถามผมนะเพลงประจำตัวผมเหรอตอนนี้อ๋ออ๋อตอนนี้ผมชอบนี่มากครับเอ่อ เอ่อ เพลงประจำตัวตอนนี้นะฮะก็คงเป็น True Romance นะฮะของ Citizen นะฮะนึกอะไรไม่ออกแล้วนะฮะลองไปฟังดูชอบ เนื้อเพลงเซ็กซี่ดี music ก็ ดูแล้ว หื่นเลยอืม อยากกลายเป็นอยากกลายร่างเป็นผีจะเป็นผีแบบไหนเพราะอะไร
ผีอะไรเป็นคิวทาโร่แล้วกันครับ
ทำไม
<laughs> มีผมสามเส้นนะฮะ
ผีผมสามเส้นนึกว่าใหญ่กับเป็นผีอย่างอื่น
<laughs>
ผี หัวหัว
ผีหัวรีบ
<laughs> เพลงสำหรับฤดูหนาวที่อยากแนะนำ
เพลงอะไร
สำหรับฤดูหนาวก็ต้องเพลงนี้ดิขอมือหน่อยได้ไหมอากาศหนาวหนาวไม่ชอบเลย
เพลงเพลงใครครับ
Friday ครับชื่อเพลงอะไรหนาวหนาวนี้หนาวนี้นะฮะ
อ๋อ อืม
Friday I'm in Love ฮะ สถานที่ท่องเที่ยวที่ไปฤดูหนาวที่ไปเป็นประจำ
อืมก็ต้องเป็น ภาคเหนืออยู่แล้วครับเพราะบ้านผมอยู่เชียงรายอย่างเงี้ยฮะต้องไปภูชี้ฟ้าครับไปกับคนรักนะฮะ แล้วจะ work มาก เอ่อ ถ้าเข้าร้านสะดวกซื้ออย่างแรกที่จะเดินดูคืออะไรครับ
อย่างแรกที่จะเดินดูนะฮะเอ่อถ้าผมเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอะสิ่งแรกที่ผมจะเดินดูผมเป็นโรคจิตผมชอบเดินแผนกของสด
อืมดูเนื้อหมูนะ
พวก หมูพวกไก่พวกเอ่อกุ้งหอยปูปลาบางทีดูแล้วมันก็ inspiration ว่าอยากเอามาทำอะไรกินแค่นั้นแหละ
<laughs> อืม เออ ดี นะ
ประเทศที่อยากไปที่สุดคือประเทศอะไร
ผมอยากไปอังกฤษครับอยากไปดู
ทำไม
ไลฟ์ต่างๆคอนเสิร์ตต่างๆที่อยากดูฮะแล้วก็อยากไปดูแมนยูด้วยครับที่สำคัญอยากไปโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ จังหวัดไหนฮะที่คุณแชมป์อยากไปที่สุดในประเทศไทยแต่ยังไม่ได้ไป
จังหวัดไหนยังไม่ได้ไปออกไปมาเยอะละถ้าเอาเอางั้นเป็นเกาะแล้วกันฮะผมอยากไปเกาะพะงัน
อือฮ
อืมไม่เคยไปเหมือนกันเหมือนแบบเอ่อชาวต่างชาติจะต้องบินมาไกลเพื่อจะมา
ึ อืม
full moon party แค่ครั้งเดียวอะไรอย่างนี้
ใช่ฟูมูลฮะ
เอออยากไปไม่รู้จังหวัดอะไรเหมือนกัน
งั้น งั้นถามอีกข้อหนึ่งเลยฮะ มีอะไรฝากบอกมาร์คซักเคอร์เบิร์กมั้ง
คิดที่ไม่อยากตอบดิ มีอะไรฝากบอกมาร์คซักเกอร์เบิร์กมั่ง ผมอยากจะบอกมาร์กว่าคุณน่ะทำให้ พวกเราอ่ะอยู่ลำบากมากขึ้นคุณรู้ตัวไหม คุณรู้ไหมว่าแบบใครมากดแบบตามแบบมา add เป็น friend เป็น Facebook หรือว่ามีใครมาคอมเมนต์มีผู้หญิงคนไหนมาเม้นเยอะๆที่หน้าเพจเนี่ยมันทำให้ผมงานเข้าบ่อยอะคุณทำให้ผมลำบากมากรู้ไหมบางทีผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
เออถ้าอยากออกนอกโลกไปดาวดวงไหนดีครับ
ไปดาวพลูโต
ไม่คิดเหมือนกันเลย
<laughs>
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่ามันมันเล็กแล้วมัน มันดูเท่ดีอะมันอยู่ไกลสุดอะสุดขอบจักรวาลลอยกระทงปีนี้จะไปไหนเพราะ
อ๋อลอยหน้าบ้านครับเพราะปีนี้น้ำท่วมแน่ๆ
อะไร <laughs> อย่างนั้น
เราเล่นนะ <laughs> รัฐบาลเอาอยู่ฮะ
<laughs> เอาอยู่
เอ่อ Angry Bird กับมาริโอเลือกเล่นเกมอะไรครับ
Angry Bird กับมาริโอผมชอบสองเกมนะแต่ผมว่ามาริโอมันคลาสสิกกว่า
ใช่คลาสสิกกว่าฮะ
ไอ้กระโดดเอาหัวหม่งเหไอหมูหงอิดอะ
ฮะภาคสามยิ่งสนุกฮะ
เออ
หาคุยฮะ
คุย
<laughs> เออหนึ่งเพลงให้ฟุตซอลทีมชาติไทย
เอาเลยคุณเรื่องฟุตบอลเนี่ยผมไม่ค่อยรู้อะเพลงอะไรดี
เพลงอะไรดีล่ะ เอาไป <laughs> เอาเป็นว่ารู้สึก
ออกไป เขาดาวไหมเขาดาว
เขาดาวแล้วกันฮะ
อ่าเขาดาวไหมเขาดาว
แล้วก็ฝากบอกด้วยว่าผมเซ็งมากครับกับการที่ประเทศเราได้เป็น จัดฟุตซอลของ ฟุตซอลโลกอะฮะแต่ประชาสัมพันธ์ห่วยแตกมากฮะตอนนี้คนในประเทศเรายังไม่รู้เลยว่าเราเป็นเจ้าภาพฟุตซอลฟุตซอลครับ
ฟุตซอลโลกใช่ให้ให้ผมผมว่าอ่านข่าวอยู่เขาบอกว่า
ใช่กับ กับอ่า
จะมีจะต้องแบบสร้างสนามเนี่ยต้องส่งสนามภายในเดือนนี้
ใช่ ตอนนี้ยังสร้างสนามไม่เสร็จครับทั้งที่รู้ล่วงหน้ามากี่ปีแล้วก็ไม่รู้อะ
ยัง ยังเพิ่งลงเสาเข็มอยู่อืม
เซ็งฮะ
ผมก็เป็นคนไทยสามคำให้จุกบอก
อืม ครับ
อะไรดีอะ
อะไรดี
เพลง เจ๋ง มาก เหรอ
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่สามคำให้จุกบอก
ครับ
ฟังดีมาก โอเค
จบแล้วโอได้อยู่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
หัวเราะตลกดีครับ
<laughs>
มีแต่คนชอบ